Welcome back to the channel MotorAura ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Name วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ที่หลายคนรอคอย และถูกพูดถึงอย่างมากในปีนี้นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross รุ่นปี 2026 ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่ และความคุ้มค่าที่มากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดใครที่ชอบรถ crossover สไตล์ครอบครัวหรือกำลังมองหารถที่ใช้งานได้รอบด้านทั้งในเมือง และเดินทางไกลรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาด ตั้งแต่แรกเห็น Corolla Cross 2026 มากับรูปลักษณ์ที่โตขึ้นดุดันขึ้น และมีความสปอร์ตมากกว่าเดิมไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ ให้ความคมชัด และดูแพงขึ้น กระจังหน้าถูกปรับให้ใหญ่และกว้างกว่าเดิม เพื่อเสริมเอกลักษณ์ และความมั่นใจเมื่ออยู่บนท้องถนนด้านล่างมีการออกแบบกันชนใหม่ ให้ดูแข็งแรงสมกับเป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่พร้อมลุยในทุกสภาพ เส้นทางเส้นสายด้านข้างตัวรถก็ถูกปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น พร้อมล้ออลลอยลวดลายใหม่ ที่ช่วยให้ภาพรวมดูทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อเดินเข้ามาภายในต้องบอกเลยว่า Corolla Cross 2026 ถูกพัฒนาให้พรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน ห้องโดยสารถูกออกแบบ ให้โปร่งโล่ง และนั่งสบายมากยิ่งขึ้นวัสดุภายในมีการใช้โทนสีที่สวยหรูพร้อมวัสดุนุ่มสัมผัสรอบคัน หน้าจอกลางแบบจอใหญ่ ความละเอียดสูงมีทั้งระบบ Infotainment การเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้การใช้งาน สะดวกและล้ำขึ้นกว่าเดิมชุดมาตรวัดดิจิทัลปรับใหม่ เพื่อให้ใช้งานง่าย และแสดงผลชัดเจนแม้ในเวลาขับขี่ ที่สำคัญโตโยต้ายังเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังให้ใหญ่ขึ้นเหมาะกับการเดินทางของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวต่างจังหวัดการซื้อของเข้าบ้านหรือแม้แต่การใช้งานในชีวิตประจำวันก็ทำได้สะดวกครบถ้วนเบาะหลังพับได้แบบแยกทำให้รองรับการขนของที่มีขนาดยาวได้อย่างสบายๆการนั่งโดยสารด้านหลังก็ยังให้พื้นที่ขาและศีรษะที่มากขึ้นทำให้ผู้โดยสารต้องรู้สึกสบายขึ้นกว่ารุ่นก่อน ในด้านสมรรถนะ Corolla Cross 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน และระบบไฮบริด เจเนอเรชันใหม่ ที่ถูกปรับให้ประหยัดขึ้นตอบสนองดีขึ้น และปล่อยมลพิษน้อย ลงการเร่งแซงทำได้มั่นใจช่วงล่างเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีเหมาะทั้งขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและขับทางไกลที่ต้องการ เสถียรภาพและความนุ่มสบายพวงมาลัยมีน้ำหนักกำลังดีไม่เบาเกินไปและควบคุมง่าย แม้คนขับที่ไม่เคยใช้รถแบบ crossover มาก่อนก็สามารถปรับตัวได้ไม่ยาก ระบบความปลอดภัยก็ยังจัดเต็มตามสไตล์ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่กลางเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมไปถึงกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้ถอยจอดในที่แคบได้ง่ายขึ้นมาก นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับจุดอับสายตาและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังทำให้ เวลาขับออกจากลานจอดรถมีความปลอดภัยมากขึ้นกว่าที่เคย เมื่อพูดถึงราคาแน่นอนว่าหลายคนคงอยากรู้ว่า Corolla Cross รุ่นใหม่ ปี 2026 นี้จะเปิดตัวในราคาเท่าไหร่แม้ทาง Toyota จะยังไม่เปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการในหลายประเทศ แต่คาดการณ์ว่าราคาจะอยู่ในช่วงที่แข่งขันได้และคุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่ สมรรถนะที่ดีขึ้น และระบบความปลอดภัยที่ครบครันหากเทียบกับตลาดรถ crossover ขนาดกลางในปัจจุบัน ก็ต้องยอมรับว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Cross 2026 คือรถที่ตอบโจทย์คนที่ต้องการความคุ้มค่าความทนทานและภาพลักษณ์ที่ดูสวยทันสมัย ใช้งานง่าย ไม่จุกจิก และให้ความสบายทั้งสำหรับคนขับและผู้โดยสารเหมาะสำหรับทั้งวัยทำงานครอบครัวหรือแม้แต่คนที่ต้องการรถคันเดียวที่ทำได้ทุกอย่างตั้งแต่เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตขับไปทำงาน จนถึงขับเที่ยวต่างจังหวัดสุดสัปดาห์ก็รองรับได้ดีทั้งหมด ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV แบบ crossover ที่ครบเครื่องใช้งานง่ายประหยัดน้ำมัน และมีระบบความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ Corolla Cross 2026 คือรถที่คุณควรลองไปสัมผัสด้วยตัวเองอย่างยิ่ง และอย่าลืมติดตาม Channel Name ของเรา เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ คลิปต่อไปเราจะพาไปดูรุ่นไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อสนับสนุนเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า